My Modify สวัสดีครับ วันนี้ก็นำพาทุกท่านมา ทำความสะอาด พัดลมแอร์กันนะครับ ก็สำหรับ พัดลมแอร์ก็จะอยู่ฝั่งซ้าย ฝั่งผู้โดยสารนะครับ ด้านโน้นเป็นฝั่งคนขับ คือฝั่งด้านซ้ายของคนขับนะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ ดังนั้นแล้วเดี๋ยวเราก็คือจะแกะเอาพัดลมแอร์ออกมาเพื่อที่จะทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าเวลารถยิ่งเราขี่ในที่แบบ มีฝุ่นเยอะๆนะครับ พัดลมก็ จะทำงานหนักนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่ามันมีฝุ่นมีอะไรไปอุดตันนะครับ มันก็จะเกาะฝุ่นมันก็จะเกาะตรง ใบพัดของพัดลมนะครับ ดังนั้นแล้ว เราสามารถที่จะแกะออกมาทำความสะอาดได้นะครับ อาจจะเอามาขัดเอามาล้างนะครับ เช็ดได้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราจะ มุดลงไปแกะเอาพัดลมแอร์ นะครับ ออกมาก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ พัดลมแอร์อยู่ตรงนี้ นะครับ ตรงที่ผมชี้ตรงนี้ พัดลมแอร์ซึ่งมันจะพัดลมแน่นอนนะครับ เขาจะต่อสายไฟดังนั้นแล้วเดี๋ยวเราแกะออกมาก่อน แล้วก็เอาสายไฟออกนะครับ หรือว่าเอาสายไฟออกก่อนก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันเลย ครับ เราก็จะใช้ไขควงแบนนะครับ ในการหมุนน็อต ก็จะมีสกรูอยู่3ตัวนะครับ ตรงนี้1ตัว แล้วก็ ด้านใน1ตัว แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้3ตัวนะครับ ผมก็จะขันเอา สกรูออกมาเลยนะครับ อันนี้คือ พัดลมแอร์นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาปลดเอาสายไฟตรงนี้ออกนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้พัดลมแอร์เราก็เอาออกมาเรียบร้อยนะครับ สังเกตนะครับ ครับทุกท่านสังเกตนะครับ ก็จะมี ฝุ่นที่มันเกาะตาม ใบพัดพัดลมเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้เครื่องเป่าดูก่อนนะครับ เป่าถ้าหากว่าไม่สะอาดจริงๆ เราก็อาจจะใช้ผ้าเช็ดหรือว่าน้ำล้างตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ครับเมื่อกี้หลังจากที่ ผมใช้ลมเป่านะครับก็ ฝุ่นฟุ้งมากนะครับเมื่อกี้คือ ฝุ่นเต็มไปหมดเลยนะครับฝุ่นก็กระจายออกมาตอนนี้ฝุ่นก็ เป่าๆก็สะอาดดียิ่งขึ้นแต่ก็ยังมีคราบน้อยๆอยู่นะครับคราบเล็กๆน้อยๆอันนี้เดี๋ยวผมต้องใช้ความชื้นช่วยนะครับ ผมก็จะใช้ กระดาษ ทิชชู่เปียก ในการ เช็ดออกนะครับ แล้วก็จะไล่เช็ดนะครับ เช็ด ไล่เช็ดตรงนี้ได้นะครับ เรื่องของการเช็ด แบบนี้อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับบางคนอาจจะใช้ คัตเติ้ลบัดก็ได้นะครับ สำลีปั่นหูนะฮะเช็ดได้นะครับ ของผมก็ใช้แบบนี้ไปก่อน น่าจะไวดีนะครับก็ใช้กระดาษทิชชู่เปียกเช็ด คือมันจะมีฝุ่นนะครับมันจะมีฝุ่นแบบเกาะด้านในด้านนอกของพัดลม เราก็เช็ดนะครับเพราะว่า อย่างรถของเราบางทีมันก็จะมีเด็กขึ้นด้วยใช่ไหมนะครับคนสูงอายุขึ้นเงี้ยนะครับถ้าหากว่า ห้อง ในห้องโดยสารมันไม่สะอาดก็ สกปรกนะครับ เชื้อโรคอะไรต่างๆเราก็ ทำความสะอาดนะครับ จริงๆแล้วผู้หญิงก็ทำได้นะครับมันไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรมาตรวจวัดอะไรมากมายนะครับเราอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้ซ่อมแบบนี้ทำแบบนี้ก็ไม่ต้องได้ซื้อด้วยนะครับส่วนใหญ่ไขควงอย่างเงี้ย ทุกบ้านก็ต้องมีอยู่แล้วนะไขควงค้อนตะปู แล้วก็มีอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะทำเองได้นะครับไม่ยาก คือคลิปของผมแต่ละคลิปนะครับก็จะเน้นให้ ทุกท่านอยู่ที่บ้านทำเองได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปง้อช่างในศูนย์ในอะไรนะครับเรา มีความรู้บางทีความรู้เราไม่ต้องมีก็ได้นะ ซ่อมอุปกรณ์เหล่านี้นะครับอ้าวแล้วถามว่าไม่มีความรู้จะซ่อมได้ไงก็ เปิด YouTube ครับ <laughs> ใช้ YouTube ให้เป็นประโยชน์ เปิดดู YouTube เพราะว่าเราไม่ได้ซ่อมถึงในระดับแบบห้องเครื่องยนต์ อันนั้นนี่ต้องคนที่เขาเรียนมานะครับ เขาเรียนมาแต่เราก็ซ่อม อุปกรณ์ด้านนอกทั่วไปแบบนี้เราก็สามารถที่จะทำได้นะครับเขาเรียกว่าเรา ดูแลรถเนาะไม่ใช่อะไรนิดอะไรหน่อยแล้วก็เข้าศูนย์อย่างเงี้ยนะครับ บางทีค่า ซ่อมก็แพงเหมือนกันนะครับบางทีเขาก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายหรอกนะครับแต่ค่าบริการของเขาอาจจะแพงอย่างเงี้ย เราอยู่ว่างๆเราก็ ทำเองนะครับ มันไม่ใช่เรื่องอะไรยุ่งยากมากมาย โอเคนะครับผมน่าจะ พอแล้วล่ะก็ พอใจแล้วล่ะนะครับ สะอาดขนาดนี้นะครับอันนี้เปรียบเทียบกับครั้งแรกก็ยังคือสะอาด มากขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ที่เดิมนะครับ การใส่ก็ไม่ยากนะครับเราก็ เสียบสายไฟเข้าเหมือนเดิม แล้วก็เอาใส่ตามช่องเดิมของเขาแหละนะครับ คือเขามีช่องเดิมของเขาอยู่แล้วเราก็เอาใส่เข้าไปได้เลย ไขควงตรงนี้ก็ต้องใช้ไขควงแฉกนะครับ ไขควงแบนนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ เปลี่ยน สำหรับการทำความสะอาดพัดลมแอร์ ก็ทำกันง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องใช้ความรู้อะไรมากมายทุกท่านอยู่ที่บ้าน เวลาว่างๆเราก็สามารถที่จะทำได้นะครับทำวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับก็ ใช้เวลาไม่นานนะครับอันนี้คือผมอาจจะใช้เวลานานนิดนึงเพราะว่า ด้านหนึ่งก็ต้องตั้งกล้อง อัดคลิปด้วยนะครับมันก็เลยอาจจะใช้เวลานะครับแต่ถ้าเราทำจริงๆนะครับเราก็ น็อตมีแค่ 2-3 ตัวนะครับขันแล้วก็ออกมาปัดเช็ดเท่านั้นเอง เสร็จแล้วก็เอาใส่ที่เดิมนะครับอันนี้ก็ เป็น เทคนิคง่ายๆสำหรับการทำความสะอาด พัดลมแอร์ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ